กำลัง กราบบูชาพระรัตนตรัยนะคะ วัฒนศิลป์เสียงทองจากจังหวัดขอนแก่น มาไกลนะคะ ด้วยใจศิลปินแท้นะคะขอบคุณขอบคุณเด้อสิมาร่วมการร่วมงานนะคะผู้เป็นผ้ามากก็จะมันดีค่ะ <laughs> ไกลปันใดเป็นกับผ้ามานะคะขอบคุณขอบคุณเด้อมาร่วมงานนำกันก็ได้ โศกๆมันๆมันก็แดดใส่บุญทั้งสี่ละเนาะไอ้จังไหนเลือกก็ได้ <laughs> ค่ะ
ที่นาสิเฮ็ดโดมจ้ะ
พี่นาเสียโดมเลยเรื่องนั้นสาธุ
สิเฮ็ดโดมใหญ่เลย
<laughs> ฝนตกเมื่อเอาเราทั้งคนนะ
ได้ว่างเข้าไว้แล้วนะครับ
ค่ะ ที่ จะได้ขึ้นโดมที่เข้า
นี่ อาจจะมีเจ้าภาพผู้ใจดีมาสร้างซอย
เอาสาธุนะคะ
สร้างโดมใหญ่เส้นนี้เลย
โอ้สาธุสุดยอดเลยบ่ได้
นะครับ
ว่าฝนตกแดดออกเนาะ ยับจักน้อยลูกมันเป็นอย่าง มันสิบ่ได้แดดลูก <laughs> ห่อนตีนพร้อมรองเท้าก็บ่ได้ใส่นี่เด้อเนี่ย
คิดว่าความหวังแล้วครับวางแผนไว้แล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นคณะที่หนึ่งนะคะ อันนี้ไม่หนึ่งนะลูกค่ะบอกไม่ให้ลูกให้หลานเอา
พี่น้องเอ๋ย ดีใจหลายมาเห็นหน้ามาเห็นตาผู้ทาเบิง โดนปานใดแล้วพี่น้องจังมาพอพบกัน กราบนมัสการพระคุณท่านผู้นั่งอยู่ในอาราม ไหวงามๆไปหาคณะกรรมการผู้ตัดสินในวันนี้ แล้วหันมาสวัสดี พวกพ่อแม่พี่น้องผู้นั่งฟังเทิงจอซอง พวกลูกหลานคณะสรภัญญะวัฒนศิลป์เสียงทองนำบทกลอนมาฝากตอนเสียงหวานพร้อมได้ตื่มนำลูกหลานเน่าทินกรรมบ้านเลื่องคำว่าจะรอขอนแก่น อำเภอเมืองเด้อแฟนๆฉันสิบอกให้หูไปแวะเล่นบัตรพานกาย มือนี้ได้ลวงยายเข้ามาห่วมในงาน นำบทกลอนมาขับขานสองบทกลอนให้ฟังไว้ กลอนที่หนึ่งสิบอกให้ กลอนนิทานพระเวสสันดรบ่ลืมลา กลอนที่สองรองลงมา คือกลอนลา มาฝากตอนพี่น้องให้ฟังบันบอนสิไขพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บัดนี้จะ ได้กล่าว ตามประวัติเรื่องราว องค์พระเวสสันดร ในสมัย แต่ครั้งก่อน องค์พระเวสสันดรอยู่เมืองกับนางมาสี กับลูกน้อยกันหาชาลี อยู่กันอย่างสุขีทานมีแต่ให้ทาน อยู่ต่อมา ไม่ช้าไม่นานองค์พระเวสได้ทาน ช้างคู่บ้านคู่เมือง ต่อมาฝนฟ้าไม่ตกพวกชาวบ้านจึงยกเอาเรื่องขึ้นกราบทูล พระบิดา ก็เลยว่าวุ่นในพระทัยเคืองคุณ เลยเนรเทศพระเวสจากเมืองสีพี จะกล่าวถึงพระนางผุสดีขอให้กันหาชาลีอยู่กับย่าในวัง หลานทั้งสองนั้นก็ไม่ฟังน้ำตาเจ้ารินหลัง ขอติดตามพระบิดา นางมาสีเอื้อนเอ่ยว่าเจ้าโอท่านปู่ท่านย่าลูกจะได้จากไกล เข้าป่าดงแล้วก็พงไพรข้ามภูเขาลูกน้อยใหญ่ เหนือหรือใต้ก็ต้องจร จะตามองค์พระเวสสันดรท่านอย่าได้อาวรณ์ลูกกันหาชาลี ขอให้ท นสุขเกษมเปรมปรีหากบุญลูกหลานยังมี คงจะได้กลับวัง บัดนี้มาสีร้องสั่งเดินหันหน้าหันหลังน้ำพระเนตรไหลนอง ให้อยู่ดีหน้าเวียงวังทองอย่าได้มองมนเศร้าเมื่อตัวเราจากไป ตั้งแต่นี้มาสีต้องไกลแสนสุดจะอาลัยที่เคยอยู่เคยนอน ปู่ย่าจ๋า ลูกขอลาก่อนท่านอย่าได้อาวรณ์ ก่อนจากจรขอกราบลา รุ่งอรุณองค์พระเวสสันดรพาลูกเมียจากจรหอปราสาทราชวัง พระบิดาให้รถม้ามานั่งพอมาถึงกลางทาง เลยทานรถม้าให้พลาง โปรดติดตามตอนสองยังมีตอนพระนางมาสีตามหาลูกไม่เจอ ผิดพลาดไปขออภัยแน่เด้อ ถ้าถูกใจแล้ว ให้ช่วยเชียร์พวกฉันที ถ้าถูกใจแล้ว ให้ช่วยเชียร์ พวกฉันที
นาฬิกาหมดเวลาแล้ว ก้มกราบดวงแก้วทั้งสามประการ กราบลาแล้วทั้งท่านประธานคณะกรรมการผู้ให้คะแนน
วัฒนศิลป์เสียงทองวันนี้มาร้องขับกล่อมแฟนแฟน ญาติมิตรใกล้ไกลทั่วแดนให้สุขสุดแสนเด้อแฟนทุกท่าน บ้านเลิงเป็นบ้านของฉันส่วนตามบนนั้นนามว่าโคกสี อำเภอเมืองขอนแก่นแห่งนี้เป็นเมืองดอกคูณเสียงแคนเสียงลำ พระมหาราชานนท์รัตนารังสีเป็นครูสั่งสอน ท่านเป็นผู้เรียงคำกลอนได้สอนสร้างมาวิชาสารพัน หากชอบใจแฟนๆช่วยเพิ่มคะแนนด้วยการปรบมือ งวดนี้ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมคิดถึงวัฒนศิลป์เสียงทอง ได้ฟังแล้วเป็นจังได้พอเป็นลูกไผ่ได้บ่น้อแม่ยา ถ้าสนใจเชิญมาขอไลน์ขอเบอร์เด้อแฟนผู้ฟัง ขอบพระคุณพี่น้องทั้งหลายคุณตาคุณยายและผู้ฟังทุกท่าน จงโชคดี หนี้สินให้เลยพลัน มีเงินเป็นล้าน สุขสำราญทุกท่านเถิด
ฮัลโหลฟังจนเพลินนะคะอ่อนซ้อนนะคะเสียงเดียวกันคนกะวันปลาลูกคอก เสียงกะอ่อนซ้อนนะคะสุดยอดอีหลีนะคะวัฒนศิลป์นะคะวัฒนศิลป์จากจังหวัดขอนแก่นนะคะเพิ่นมาเข้า ประกวด